สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็จัดให้ในช่วงเช้านะครับ6โมงกว่าๆนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับคงไม่พ้นนะครับเรื่องของเจดอนซานโชนะครับแล้วก็เรื่องราวของคายฮาเวิร์สของเชลซีนะครับ เมื่อวานนี้ปีเตอร์เช็คนะครับบินไปเจรจาเรื่องของคายฮาเวิร์สนะครับก็ สโมสรแมเลเวอร์คูเซ่นขอเพิ่มค่าตัวครับตาม step เลยนะครับก็ มันไม่ใช่ปัญหาเนาะที่เชลซีต้องจ่ายเต็มอะนะครับทีนี้เรื่องราวของซานโชอ่ะความชัดเจนมันอยู่ที่ตัวของลอร์ดเอสนั่นแหละนะครับเดี๋ยวมีรายละเอียดของข่าวที่คืบหน้ามากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นด้วยนะครับผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับที่แข่งขันกันจบไปเมื่อคืนนี้นะครับก็เอาคู่วิลล่าก่อนเนาะแอสตันวิลล่าทำได้จริงๆครับเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลได้1-0นะครับแอสตันวิลล่าได้ประตูจากเทรเซเก้ในนาทีที่27นะครับถือว่านัดสุดท้ายนี่มันหยดเลยครับแจ็คกิลิสจะต้องพาทีมช่วยนะครับเจอกับทีมอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนัดสุดท้ายอ่ะ แอสตันวิลล่าต้องชนะนะครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมนะครับผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่นะครับ ก็เป็นวัตฟอร์ดเปิดบ้านนะครับแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ0-4นะครับซิตี้นี่โหดจัดเลยครับนั่นก็หมายความว่าวัตฟอร์ด ยังไม่รอดแบบ 100% นะครับยังไม่รอดนะครับฉะนั้นในนัดสุดท้ายนะครับ ใครจะตกชั้นสนุกแน่นอนพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมกันนะครับวันนี้ผมเอาดีลสั้นๆก่อนเนาะที่จบไปแล้วนะครับ ประเด็นของสรุปข่าวการย้ายทีมยังไม่หมดนะครับคราวนี้นะครับเป็นเรื่องของคาริอุสนะครับล่าสุดนะครับน่าจะเป็นข่าวดีของแฟนลิเวอร์พูลนะครับคาริอุสนะครับก็ได้รับความสนใจจากสโมสรมองโปริเยนะครับก็อยากจะเซ็นสัญญากับคาริอุสนะครับในราคา6ล้านยูโรนะครับก็แหล่งข่าวที่มานะครับเชื่อถือได้เลย BBC Sport นะครับก็ดีใจจังนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นดีลที่ช็อกเหมือนกันนะครับดูเหมือนว่านะครับเรื่องราวของลาฟเลนิกนะครับที่จะไปคุมเอซีมิลานตอนนี้ถูกยกเลิกแล้วครับก็เดี๋ยวรอดูกันเนาะว่ามันต้องมีที่มาที่ไปแหละนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับก็เตรียมประกาศเซ็นสัญญากับสปอนเซอร์ใหม่อย่าง Adidas นะครับจะเซ็นสัญญา 5 ปีเลยนะครับก็จะเริ่มสปอนเซอร์ใหม่ในฤดูกาลหน้าในพรีเมียร์ลีกนะครับ อัปเดตเรื่องราวของดาวิดอาราบากันนิดนึงนะครับดาวิดอาราบานะครับต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับในราคาหรือเรทสูงถึง 20 ล้านยูโรต่อปี ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยสูงมากนะครับกับบาเยิร์นมิวนิกหรือแมนซิตี้ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยแมนซิตี้ยังไม่เซ็นนะครับคือเขาต้องการถ้าจะอยู่บาเยิร์นมิวนิกต่อต้องการได้ค่าเหนื่อยระดับเดียวกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และโทมัสมูลเลอร์นะครับก็ตามนี้นะครับ อันนี้เป็นดีลที่จบไปแล้วนะครับสโมสรวิเทสก็ประกาศเซ็นสัญญากับกองหน้าตัวใหม่นะครับก็คือลูอิสโอเพดาจากสโมสรคลับบุ๊กนะครับเซ็นสัญญาแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับ สโมสรเอเวอร์ตันนะครับก็เตรียมทุ่มเงิน 25 ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับปีแอร์ฮอยเบิร์กนะครับกองกลางตัวเก่งของเซาท์แฮมป์ตันนะครับแต่ตอนนี้เองเนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลายทีมโดยเฉพาะสเปอร์นะครับสนใจปีแอร์ฮอยเบิร์กอยู่เช่นกันนะครับแต่ว่าเอเวอร์ตันคืบหน้ามากกว่าทีมอื่นตรงที่ว่าตกลงรายละเอียดส่วนตัวได้แล้วนะครับ อันนี้ดีลใกล้จะจบเหมือนกันนะครับวิกเตอร์โอเซมเฮนนะครับก็เตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายกับสโมสรนาโปลีนะครับในช่วงเร็ววันนี้นะครับก็แหล่งข่าวมาจาก Sky Sport อิตาเลียนะครับ สโมสรเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เตรียมที่จะปิดดีลนะครับ 10.9 ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลิซูนะครับกองหลังของสโมสรเรียลบาโยริดนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรโคเวนทรีนะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับกองหลังตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่าไรอันกิลส์จากสโมสรวูฟแฮมป์ตันแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรฮันโนเวอร์นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับปีกตัวใหม่นะครับก็คือแฟรงค์อีวิน่านะครับจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับไม่เปิดเผยค่าตัว อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วเช่นกันนะครับสโมสรนีมส์นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับแอนเดรสคูบัสนะครับจากสโมสรเทเลลัสครับ โคโดบา ด้วยค่าตัวนะครับ3ล้านยูโรเซ็นสัญญา4ปี อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรเซงเอเตียนะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ตัวใหม่นะครับก็คืออาร์ดี้อาโคชีนะครับเซ็นสัญญา3ปีนะครับก็ย้ายจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรเรียลบาโยริดนะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับฟาเบียนโอเรนานะครับก็เซ็นสัญญาแบบฟรีจากสโมสรเออีบานะครับเซ็นสัญญา2ปีนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรเมดนะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับมาร์ช อูริเล่นะครับจากสโมสรแกมอากิงแกมนะครับก็เซ็นสัญญา2ปีเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรโอลิมปิกมาเซย์นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่นะครับก็คือเรนันโดบาเลดี้จากสโมสรบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็เป็นการเซ็นสัญญาแบบยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรคริสตัลพาเลซนะครับก็เซ็นสัญญากับนาธานเฟอร์กูสันนะครับจากสโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับแบบฟรีๆนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรวิเทสก็ประกาศเซ็นสัญญากับแบ็กซ้ายคนใหม่นะครับที่ชื่อว่าแม็กซิมิเลียมวิลเทคนะครับจากสโมสรกูเชอร์โฟชแบบฟรีๆนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรสเปอร์นะครับก็ประกาศขยายสัญญานะครับเอริกไดเออร์4 ปีรวดเลยนะครับก็แสดงความยินดีกับแฟนสเปอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวแฟนสเปอร์ผมทำข่าวให้ในช่วงสายๆแล้วกันนะครับข่าวเช้าเดี๋ยวเราอัปเดตอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรเซลตาบิโก้นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับเลนาโตโทเปียนะครับจากสโมสรเฟยูนูร์ดแบบฟรีๆนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรบรูเซียมึนเช่นกัดบลักนะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่าฮาเนสวูฟนะครับจากสโมสรไลซิกนะครับเป็นการเซ็นสัญญาแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรเซบีย่าก็ประกาศเซ็นสัญญากับดาวิดซูโซ่นะครับจากเอซีมิลานนะครับย้ายมาด้วยค่าตัว 24 ล้านยูโรนะครับเซ็นสัญญา 5 ปีรวดนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ การเซ็นสัญญาแบบเป็นทางการดีลจบไปแล้วทั้งหมดนะครับในรอบโลกเนี่ยหมดละในรอบวันที่ผ่านมานะครับผมสรุปให้ตามนี้นะครับ คราวนี้นะครับเราจะเข้าไปเจาะข่าวนะครับของสโมสรใหญ่ๆกันนะครับในเช้าวันนี้เนี่ยผมเริ่มต้นด้วยสโมสรเรอัลมาดริดก่อนเลยนะเรื่องราวของเรอัลมาดริดในวันนี้นะครับพูด2ข่าวรวด เรื่องราวของลูก้าโจวิกก่อนนะครับดูเหมือนว่านะครับลูก้าโจวิกเนี่ยกำลังหาทางย้ายออกจากสโมสรเรอัลมาดริดนะครับตามรายงานนะครับว่ามาดริดเองต้องการขายนี่แหละประเด็นสำคัญเลยเจ้าตัวต้องการออกฉะนั้นมันสอดคล้องกันครับว่านักเตะต้องการย้ายทีมนะครับล่าสุดนะครับตัวของลูก้าโจวิกได้เปิดการเจรจากับสโมสรแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปเสร็จละ1สโมสร เลสเตอร์ซิตี้จบไปแล้วอีก1สโมสรและวันนี้นะครับตามรายงานจากคาเรลี่เดโลสปอร์ตนะครับได้เจรจากับนาโปลีนะครับด้วยค่าตัวประมาณ 46 ล้านปอนด์แล้วก็รายละเอียดส่วนตัวก็เจรจาจบไปแล้วเหลือแค่ตัดสินใจว่าจะไปร่วมทัพนาโปลีหรือไม่นะครับก็ตามนี้นะครับ อีกหนึ่งข่าวของเรอัลมาดริดนะครับเรื่องราวของแกเรตเบลนะครับเบลเนี่ยในวันรับถ้วยก็ไม่มีความสุขเท่าไหร่นะครับวันนี้เอเย่นนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบชัดเจนนะครับว่าแกเรตเบลนะครับยังคงมีความสุขกับสโมสรเรอัลมาดริดภายใต้สัญญา2 ปี เอเย่นของเขานะครับที่ชื่อว่าโจนาธานเบนเนตนะครับได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อนะครับว่า เบลวัย 31 ปีมีความสุขกับ เรอัลมาดริดนะ คนที่ไม่มีความสุขก็คือซีดีซีดานที่ไม่ต้องการเป็นโค้ชของเบลนั่นเองนะครับบาเนตได้พูดกับ BBC Sport นะครับว่าซีดานไม่ต้องการเป็นโค้ชของเบลแต่เขาเหลือสัญญา 2 ปีและเขาก็มีความสุขกับเรอัลมาดริดนะครับและเขาจะไม่ย้ายไปไหน ชัดๆเลยนะครับ เบลไม่ได้เกลียดซีดานแต่เขา ทำหน้าที่ในตัวของตัวเขาเองการฝึกซ้อมของเบลทำได้ดีทุกวันและตัวของซีดานเองนั่นแหละที่ไม่อยากจะใช้งานแกเรตเบลชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือทาง ตัวของเอเย่นของแกเรตเบลเป็นคนออกมาพูดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงกับเรอัลมาดริดนะครับวันนี้นะครับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงต้องการเซ็นสัญญากับเวเนซุสจูเนียร์นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ผมบอกหน่อยนึง มาดริดตั้งราคาของเวเนซุสจูเนียร์ ฉีกสัญญาไว้ที่630ล้านปอนด์ครับ ไม่มีใครฉีกสัญญาแน่นอนสำหรับดีลของเวเนซุสจูเนียร์ที่มีสัญญาถึงปี 2025 แต่ สโมสร ปารีสแซงต์แชร์แมงจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้นะครับก็จะเอาเวเนซุสจูเนียร์ไปเล่นนั่นเองแต่ไม่ฉีกสัญญานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเช้าวันนี้นะครับจะมีแมนยูเชลซีแล้วก็แมนซิตี้3ทีมที่สนใจที่ดึงตัวนาธานอาเก้ไปร่วมทีมนะครับก็ตอนนี้เองอาเก้เนี่ยล่าสุดนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะเหมือนกับสโมสร แมนซิตี้เนี่ยยื่นไป35ล้านยูโรนะครับคือไม่แพงมากอะในการซื้อสัญญาทีนี้เนี่ยแมนยูยังไม่ได้ขยับนะครับก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวรอกันไปก่อนนะครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นของดีนเฮนเดอร์สันกันในเช้าวันนี้นะครับล่าสุดนะครับกลายเป็นสโมสรเชลซีนะครับที่ยื่นข้อเสนอนะครับค่าเหนื่อย 170,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับดีนเฮนเดอร์สันเป็นตัวจริง ให้กับเชลซีนะครับดูเหมือนว่านะครับสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับจะต้องผิดหวังเพราะว่าเชลซีเนี่ยได้ส่งเอเย่นไปเจรจากับตัวแทนของดีนเฮนเดอร์สันแล้วนะครับว่าการันตีตำแหน่งตัวจริงให้พร้อมค่าเหนื่อย 170,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับฉะนั้นก็อยู่ที่แมนยูแล้วครับว่าจะยืนยันไหมว่า ดีนเฮนเดอร์สันจะเป็นตัวจริงฤดูกาลหน้าดีนต้องการประโยคนี้เลยนะครับส่วนเคป้าผมพูดขออนุญาตพูดเลยเนาะ เคป้าก็ถ้าไม่ได้ย้ายก็จะให้อยู่เป็นตัวสำรองนั่นแหละนะครับทีนี้เนี่ยเรื่องราวของแยนโอบลักเนี่ยก็จะนิ่ง คือเขามีข่าวว่าเชลซีจะปิดดีลของแยนโอบลักในราคา110ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ100ล้านปอนด์น่ะคืออันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูแหละนะครับผมก็ยังไม่เชื่อหรอกแต่ที่แน่ๆเนี่ย จะยืมดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็คกิลิสนะครับแจ็คกิลิสก็ยังไม่ออกมาเฉลยนะครับว่าจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อไหร่เมื่อคืนนี้ก็ช่วยที่ทีมนะครับบุกไปเอาไม่ใช่บุกสิเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลได้นะครับ1-0ถือว่าเป็น37คะแนนที่แบบเท่ากับวัตฟอร์ดเลยลุ้นกันนัดสุดท้ายแล้วกันนะครับทีนี้โฟกัสอยู่ที่แจ็คกิลิสนี่แหละนะครับว่าจะพาทีมรอดอยู่ในพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีกันบ้างนะครับเป็นเรื่องราวของคายฮาเวิร์ส เช้าวันนี้นะครับปีเตอร์เช็คก็รายงานกลับมาที่สโมสรแล้วนะครับว่าสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเรียกร้องส่วนเกิน90ล้านปอนด์นะครับคือเอาตรงๆเลย คุณจ่ายไหมครบ90ล้านปอนด์นั่นแหละไม่ต้องมาเหลือ70หรอกนะครับก็นี่ครับเป็นภารกิจของปีเตอร์เช็คนะครับว่าเชลซี ยื่นเมื่อวานนี้63ล้านปอนด์ที่ปีเตอร์เช็คบินไปนะครับปรากฏว่ามันยังขาดเหลืออีก27ล้านปอนด์ทีนี้มันเป็นเงินที่จะจ่ายในช่วงเวลาหลัง27ล้านปอนด์เนี่ยเขาใช้ว่า add on นะครับช่วงหลังๆผลงานดีค่อยจ่ายอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนกับผ่อนไปในตัวนั่นแหละทีนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นน่ะไม่เอาครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต้องการ90ล้านปอนด์เต็มๆนะครับก็ลุ้นกันใหม่ตามนี้นะครับแฟนเชลซีนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้ผมต้องทำข่าวลิเวอร์พูลแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะรับแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับก็วันนี้จะเตะกับเชลซีด้วยนี่แหละจุดเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้ด้วยลิเวอร์พูลนี่เดี๋ยวผมอัปเดตให้เนาะผมทีเดียวดีกว่า ล่าสุดนะครับเจอร์เก้นคล็อปนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อในวันนี้นะครับว่า ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่เป็นบททดสอบที่แท้จริงนะ ฤดูกาลนี้การที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไม่ได้ใช้เงินจำนวนมากแต่ประการใดนะครับสิ่งหนึ่งที่ลิเวอร์พูลลงทุนนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาที่คว้าแชมป์ก็คือ 1.3 ล้านปอนด์สำหรับเซิร์ฟฟานเทนเบิร์ก อีก แล้วก็การลงทุนกับฮาวิเอเลียสนะครับอีกเงินเท่าไหร่ล่ะนะครับผมจำไม่ได้นะว่าฮาวิเอเลียสเนี่ยเท่าไหร่ลงทุนไปแต่อีกหนึ่งคน มินามิโนะในช่วงของเดือนมกราคม 7.25 ล้านปอนด์นั้นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ามากนี่ครับการใช้เงินนะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยรวมไปเนี่ยไม่ถึง10ล้านปอนด์ มันเป็นอะไรที่โอเคที่สุดเลยนะครับครอปอธิบายสั้นๆประมาณนี้นะ ส่วนครอปยังมองอีกนะครับว่าการที่เชลซีเนี่ยใช้เงินในการเซ็นสัญญากับติโม วอร์เนอร์แล้วก็ฮาคิมซีเยกแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยคายฮาวเวิร์สอีก90ล้านปอนด์เนี่ย มันเป็นการลงทุนที่เพื่อจะปิดช่องว่างคะแนนห่างในอนาคตซึ่งเชลซีเนี่ยทำถูกแล้ว คำชมของเจอร์เก้นคล็อปประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็คล็อปยังบอกอีกนะครับว่า97คะแนนในฤดูกาลที่แล้วอ่ะกับฤดูกาลนี้เนี่ย ที่โดนคล็อปโดนโจมตีจำได้ใช่ไหมครับคล็อปบอกเลยว่า พวกคุณกำลังจะสื่ออะไรให้ผม ฤดูกาลที่แล้ว 97 ฤดูกาลนี้คว้าแชมป์ ผมลงทุนแค่นี้ เนี่ยครับบางคนก็บอกว่าต้องเติมติโม วาร์เนอร์ต้องเติมคนนั้นคนนี้แต่ท้ายสุดคล็อปไม่เสริมใครเลยนอกจากการเซ็นสัญญากับดาวรุ่ง2คนแล้วก็ อาเดียนแล้วก็มินามิโนะนะครับนี่คือบทสรุปของคล็อปที่พูดถึงคำว่าช่องว่างแล้วก็สิ่งที่ 97 คะแนนอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของใครเนี่ยเชลซีในวันนี้อ๋อคอลัมน์ฮัสซันโอดอยครับ เรื่องราวของคอลัมน์ฮัสซันโอดอยในวันนี้ไม่จบนะครับหลังจากที่เชลซีเนี่ยผิดหวังมากเลยครับกับฟอร์มการเล่นของฮัสซันโอดอย เขามองถึงขนาดว่าตอนซ้อมฮัสซันโอดอยเนี่ยไม่พัฒนาขึ้นเลยนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ หลังจากนี้เคลียร์ปัญหายังไง ตามรายงานจาก Sky Sport News นะครับว่าฮัสซันโอดอยเนี่ยอาจจะต้องหาสโมสรใหม่เนื่องจากการย้ายมาของไคฮาเวิร์สนั่นเองนะครับก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพของเชลซีกันอีกนะครับเรื่องราวของดิแคไรส์นะครับล่าสุดนะครับเชลซีจะเสนอลอสบาร์เล่และมิชชี่บาชัวยี่ให้สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดพิจารณาใหม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมิเลนนายกันนะครับมิเลนนายนี่โหเล่นดีมากเลยนะครับในช่วงหลังนะล่าสุดนะครับกลายเป็นสโมสรไบรตันนะครับต้องการเซ็นสัญญากับมิเลนนายนะครับในราคา 20 ล้านปอนด์นะครับก็ตามนั้นนะครับ อัปเดตเรื่องราวของเมซุตโอซิลหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ปฏิเสธสัญญากับเฟเนบาเช่ แต่เช้าวันนี้นะครับกลายเป็นสโมสรนะครับ อิสตันบูลบาซักเซฮี อิสตันบูลบาซักเซฮีเนี่ยต้องการดึงตัวเมซุตโอซิลไปร่วมทีมนะครับก็ตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของสโมสรเบียริวนะครับที่สนใจที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะของฟูแล่มที่ชื่อว่าแอนเดรียแฟรงค์เซมโบอาร์กุซ่านะครับก็จริงๆแล้วเป็นนักเตะของฟูแล่มที่แบบว่ายังไงอ่ะ เป็นดาวรุ่งอยู่ครับวัย24 ปีนะครับแล้วก็ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ25 ล้านยูโรหรือประมาณ 22.2 ล้านปอนด์นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดในวันนี้นะครับโอ้ลืมอีกเรื่องนึงนะครับ พลาดไม่ได้เลยคืนนี้นะครับผมขออนุญาตอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับคืนนี้เนี่ยแมนยูจะการันตี ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือไม่นะครับวันนี้เนี่ยแล้วก็ดูลิเวอร์พูลรับแชมป์ผมลืมเลยนะผมต้องโปรโมทนิดนึงนะครับ วันนี้วันพุธนะครับ เวลาประมาณเที่ยงคืนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านนะครับ รับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแมนยูชนะเอา 3 แต้มเพื่อขึ้นที่ 3 เอาตรงๆเนาะส่วนอีกหนึ่งคู่ ตี 2:15 นาทีลิเวอร์พูลจะรับแชมป์พรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้นะครับ วันนี้จะเตะกับเชลซีก่อน ถ้าแมนยูเกิด ชนะเวสต์แฮม ลิเวอร์พูลเกิดชนะเชลซี แมนยูจะการันตีอันดับ 3 ครับ วันนี้ใครเชียร์ใครดูกันได้ที่ทรูวิชั่นนะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่นนะครับ สดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่นนะครับ สนใจสมัคร ทรูวิชั่นโทร 02-700-8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ